ก่อนที่จะชำนะครับ ก่อนที่จะชำ ให้เรานะครับทำตามขั้นตอนนี้ก่อนนะครับ กรีดนะครับ กรีดร่อง นะกรีดร่องตรงนี้นะครับนี่ อ่าประมาณนะครับกะประมาณเอาประมาณหนึ่งนิ้ว กว่าๆนิดนึงนะครับ ขึ้นมาไม่ต้องเป๊ะมากนะครับ กรีดลงมาตรง ครับก็ขอสวัสดีนะครับ ท่านที่กำลังชมวิดีโอนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการ ชำกิ่งมันเบอรี่นะครับ หรือที่เรียกว่าหม่อนนะครับ ที่บ้านเราเรียกว่าหม่อน จะชำยังไงนะครับ ให้หม่อนออกรากนะครับรากเดินได้ดีนะครับ ก็วันนี้นะครับ วันนี้ก็มีกิ่งนะครับ กิ่งหม่อนนะ กิ่งหม่อน เราต้องดูให้ดีนะครับหม่อนนี้จะใช้กิ่งที่ไม่แก่จัดเกินไป หรือไม่อ่อนเกินไปนะครับ ไม่อ่อนก็คือที่เป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ ไม่เหมาะที่จะนำมาชำนะครับ เราจะใช้ส่วนที่มันพอดีนะครับ ก็ต้องดูที่ตามันด้วยมีตาด้วยนะครับ เนี่ย ตาหม่อนนะครับ ตรงนี้นะครับที่จะ แตกกิ่งแตกใบนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ นะ อ่ะครับขั้นตอนในการชำนะครับ เครื่องมือของเราก็จะมี มีดนะครับกรรไกรตัดกิ่งนะประมาณนี้นะครับ นะ กิ่งหม่อนนะครับ ที่พอเหมาะ ไม่อ่อนเกินไปไม่แก่เกินไปนะครับ ก็ตัดประมาณ นะครับ ถ้าใครกะไม่ได้นะครับ ก็ใช้ไม้บรรทัดหรือตลับเมตรนะครับ ประมาณสิบเซนติเมตรนะครับ ใช้ประมาณสิบเซนติเมตร ครับ ครับก็ตัดเลยครับ เวลาตัดนะครับ ให้สังเกตนะ ให้เหลือตรง ตานะครับไว้นะครับอย่าไปตัดตรงที่ตานะครับ เมื่อเราได้กิ่งมันเบอรี่นะครับ ที่ตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนที่จะชำนะครับ ก่อนที่จะชำ ให้เรานะครับทำตามขั้นตอนนี้ก่อนนะครับ กรีดนะครับ กรีดร่อง นะกรีดร่องตรงนี้นะครับนี่ อ่าประมาณนะครับกะประมาณเอาประมาณหนึ่งนิ้ว กว่าๆนิดนึงนะครับ ขึ้นมาไม่ต้องเป๊ะมากนะครับ กรีดลงมาตรงๆนะครับ อ่าประมาณสามร่องนะครับ แล้วเราก็ คว้านนะครับเปลือกออกนะครับโดยการกรีด ขึ้นมาประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนนะครับ นะ จากนั้นนะครับก็คว้าน เอาเปลือก เอาเปลือกออกนะครับ อ่ะ เมื่อ เอาเปลือกออกแล้วให้เราใช้มีดขูดนะครับเพื่อ ขูดเนื้อเยื่อ ที่ติดอยู่รอบๆของ กิ่งพันธุ์นะครับ ขูดออกให้หมดครับ สังเกตรอยกรีดนะครับมันจะกรีดเลยขึ้นมาตรงนี้นะครับจะกรีดรอย จะกรีดขึ้นมาด้านบน นะรอยกรีดจะขึ้นมาด้านบน รากของกิ่งพันธุ์นะครับก็จะแตกออกตามรอยกรีดตรงนี้นะครับ ที่เรากรีดตรงนี้เพื่อให้รากนะครับของเขาเนี่ยสามารถเดินได้ดีนะครับแล้วก็แตก ออกมาตาม ร่องที่เรากรีด นะ ตรงนี้นะครับมันจะมีร่องอยู่ นะ นะครับ รากจะออกมาตรงนี้นะครับ บริเวณนี้นะ หลังจากนั้นนะครับก่อนที่เราจะชำนะครับให้เรานำไปแช่น้ำยาเร่งรากถ้ามีนะครับถ้าใครไม่มีก็ใช้ ที่ผมใช้นะครับก็คือใช้ เอ็ม ร้อย นะครับประมาณสักหนึ่ง ช้อนนะครับประมาณหนึ่งช้อนชาหนึ่งช้อนแกงเราก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับไม่ต้องใส่เยอะนะครับใส่ในน้ำผสมกับน้ำนะครับ หลังจากแช่น้ำยา เร่งรากประมาณสองชั่วโมงนะครับแล้วก็นำไป ปักชำนะครับแนะนำนะครับให้ปักชำ ด้วยทรายนะทรายทรายก่อสร้างเรานี่แหละนะครับนะก่อสร้าง เอาใส่แก้วพลาสติกครับแก้วที่มีการเจาะรูระบายน้ำด้านล่างนะครับ ก็นำกิ่งพันธุ์ที่เราเตรียมไว้เสียบลงไปนะครับประมาณห้าถึง เจ็ดเซนประมาณนี้นะครับก็ อ่ะเรียบร้อยนะครับ แล้วก็นำไปรดน้ำเช้าเย็นนะครับ แล้วก็เอาไว้ในที่ร่มก่อนสักสองอาทิตย์ ให้เขาแตก ยอดขึ้นมาก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราค่อย เอาออกไปไว้ในที่แสงแดดลำไรนะตามร่มไม้อะไรประมาณนี้นะครับ ไม่ให้โดนแดดจัดๆนะ จนกว่า ใบเขาจะออกแตกออกมาได้ดี แล้วก็รากเดิน ออกมาดี